สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับพี่ทิพย์อีกแล้วเช่นเคยนะคะมาทานข้าวกันค่ะ ก็นี่นะคะกับข้าวของพี่ทิพย์ ก็จะมีประมาณนี้นะคะอันนี้ลาบปลาดุกนะคะลาบปลาดุกแบบแห้งๆนะคะ เจ้าประจำนะคะแล้วก็นี่ อ่าแกงหน่อไม้แบบทางเหนือนะคะแกงแบบ แบบทางบ้านอะ ทางอ่า เนี่ยเขาจะใส่หน่อไม้สดเขาจะใส่ ใบอ่าอะไรนะ ชะอมนะคะ ชะอมกับเออ ใบชะพู แมงลักอะไรพวกนี้ ทางบ้านที่ที่จะใส่แบบนี้ แล้วก็ลาบปลาดุกนี่อร่อยมาก แซ่บสุดๆเขามีข้าวเหนียว มาทานด้วยกันค่ะ ผักมันไม่มีไอ้ใบอะไรนะแพงอ่ะผักตัวนี้แพงนะเพื่อนๆโลเกือบร้อย ไอ้ โหระพา เพราะว่าฝนตกไงหลายพื้นที่มันโดน แต่สวนเขาโดนน้ำท่วม อันนี้คือผัก กะเพราตอนนี้ก็แพงมากๆ จากเมื่อสองเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วนะ กำละสิบบาท เบลเลอร์เลยห้าบาทสิบบาทไม่ขาย ตอนนี้ไม่ได้นะคะจากกำละห้าบาทนี่ เป็นสิบห้าบาทนะคะกำละสิบบาทเป็นยี่สิบบาทแล้วนะ ยี่สิบห้าบาทนะ มันจะช่วงนี้แหละช่วงฝนมาเยอะนะ คนที่มีสวนก็โชคดีไป เก็บเอง สวนรอบบ้านอะไรปลูกเองอะไร ลาบปลาดุกนี่สี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หน่อไม้นี่แกงนี่ยี่สิบห้าบาท ทำกินเองมันก็เบื่อ ทำเมนูเดียว กินกินทั้งวัน ยันค่ำ เพราะอยู่คนเดียว แล้วซื้อกินก็โอเคอยู่ นี่ก็กินสองมื้อแหละเพราะว่าเยอะ จะอิ่มแล้ว สงสัยจะร้อนใน กัดโดนแต่ริมฝีปากตัวเอง <laughs> กินข้าวซุ่มซ่าม ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปอย่างนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ไหวนะคะไอ้ ฝนตก ออกไปก็ กลับมาเท้ามีปัญหานะคะ ไม่รู้แพ้อะไร แพ้น้ำเน่าน้ำเสียอะ เพราะว่าน้ำมันเฉอะแฉะ คันเคยเยอะ ไปสมัครงานก็เขาก็บอกว่ารอรอเนาะรอเรียก รอเรียก ซึ่งมันก็ <laughs> รอมากี่เดือนนะก็ไม่เรียกนะ ถ้าสมัครงานแล้ว เขาบอกว่ารอเรียกเนี่ย ไม่ไม่หวังนะไม่ไม่ไม่หวังแล้วถ้าไม่มีความหวังหรอก ส่วนงานที่ตัวเองเคยเคยทำก็ มันไม่มีลูกค้าเนาะ แต่ละร้านนี่หาลูกค้าไม่ได้ พนักงานก็ไปนั่งมองหน้ากัน ก็เลยอยู่แต่หน้า YouTube จะได้ YouTube วันๆนึง ก็หวังว่ามันจะผ่านผ่านไปได้อะ อร่อยมากๆลาบปลาดุกเขา ใส่ตะไคร้หั่นฝอยแล้วก็ ข่าอ่อนๆนะคะ กัดไปโดนขานี่มันแบบอร่อยอ่ะ รสจัดนะคะเผ็ด คลิปก็อาจมีเสียงรบกวนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ใกล้โรงงาน เขาก่อสร้าง เสียงปังๆ กับข้าวมันเยอะนะ ลาบปลาดุกนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะเพื่อนๆ จานเบ้อเร่อ กินไปครึ่งเดียว ข้าวหมดสองห่อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะฝากด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นคลิปกินไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ อันนี้นะคะเหลือครึ่ง หมดไปครึ่งหนึ่ง